ที่จังหวัดเชียงรายมีชาวบ้านเขาร้องเรียนเข้ามาบอกว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยตรวจดูถนนเส้นนี้หน่อยเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยเหลือเกินอย่างล่าสุดก็เกิดแล้วนะคะแล้วเขาบอกว่าลองมานั่งนับสถิติเนี่ยเดือนหนึ่งเกิดอุบัติเหตุ 40 ครั้งถึง 50 ครั้งเลยล่ะค่ะ เยอะจริงๆนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพด้วยกันค่ะ
ครับ
นี่เป็นอุบัติเหตุล่าสุดนะคะที่เกิดขึ้นบนถนนเส้นนี้ที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนเข้ามาเนี่ยค่ะจังหวะที่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอยแล้วก็ชนกับมอเตอร์ไซค์ที่พุ่งมาทางตรงกลายเป็นอุบัติเหตุแบบนี้นะคะชนเข้าอย่างจังแต่ว่าเคราะห์ดีคนที่ขับขี่และคนซ้อนท้ายได้รับบาดเจ็บไม่มากนัก
โอ้ แล้วจังหวะนั้นดีที่ไม่ได้มีรถคันอื่นวิ่งตามมานะ
ใช่เนี่ยค่ะพอชนปั๊บก็พยายามลุกมารถที่เขาวิ่งมาก็ชะลอ
คือช่วงจังหวะที่ชนถนนโล่งพอดี
ค่ะและที่สำคัญคุณผู้ชมเห็นไหมคะถนนนี้ไม่มีไฟนะตอนกลางคืนนะคะเส้นอะไรก็แบบจางมากเลยเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นที่หน้าเทศบาลตำบลห้วยสักบ้านโป่งหึ่งตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยกู้ภัยเขาก็ต้องรีบมาเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์จนตอนนี้ปลอดภัยแล้วกู้ชีพเทศบาลตำบลห้วยสักให้ข้อมูลกับทีมข่าวด้วยนะคะบอกว่าถนนเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยรวมเดือนละประมาณ
ครับ มืด
40-50 ครั้งต่อเดือนโอ้โหเยอะมากสาเหตุเนี่ยมาจากทั้งตัวของคนขับขี่เองที่ประมาทขาดความระมัดระวังเมาบ้างก็มีขาดสติขับขี่ด้วยความเร็วสูงและยังมีปัจจัยอื่นๆซึ่งเป็นปัจจัยแวดล้อมก็คือ 1. ถนนแคบก็ต้องขับขี่สวนเลนกันแบบนี้
ครับ
และเมื่อครู่นี้ที่ฉันบอกไปคือไฟไม่พอคุณผู้ชมคือกลางวันเนี่ยยังพอเห็นชัดว่ามีรถวิ่งไปมาเห็นรถออกมาจากซอยแต่ตอนกลางคืนเนี่ยมันมืดจริงๆอีกปัญหาหนึ่งก็คือป้ายเตือนน้อยจริงๆไปฟังเสียงเจ้าหน้าที่ค่ะ
ที่ไฟความสว่างไม่ค่อยมี แล้วก็บางทีก็มี รถมากลับขับรถข้ามทาง บ่อยบ่อยบ่อย ก็ เป็นทัศนวิสัย ด้วยครับ ทางตรงครับ ส่วนมากจะเป็นความเร็วที่ ใช้กัน ค่อนข้างที่จะเร็ว
ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นเทศบาลตำบลห้วยสักบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะพยายามแก้ไขปัญหาแล้วหลังจากนี้จะเพิ่มเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังเพิ่มไฟส่องสว่างและจัดสรรงบประมาณติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มอีก 22 ตัวเอาให้กระจายทั่วตำบลห้วยสักไปเลยเพื่อความปลอดภัยของคนในพื้นที่ค่ะ
เดือนหนึ่งอุบัติเหตุครึ่งร้อยเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับคุณผู้ชมต้องแก้ไขปัญหาที่ต้นตอให้ได้นะครับ
ค่ะ